กราบสวัสดีครับ สวัสดีผม New Today ข่าวสารสาระฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เงินอุดหนุนเด็กรอบเดือนสิงหาคม หกสาม ออกวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกร้อย บาทต่อเดือน จุติไกรฤกษ์ระบุเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนสิงหาคม หกร้อย บาทออกวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ เช็คสถานะลงทะเบียนด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Facebook Page จุติไกรฤกษ์ รมว.พัฒนาสังคม ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกร้อย บาทต่อเดือน โดยมีผู้ส่งคำขอเงินอุดหนุนเด็กจำนวน หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ ราย เป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งพันสิบห้า ล้านบาท ทั้งนี้ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะของผู้ลงทะเบียนได้ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ ซี เอส จี เช็ค ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยระบบจะให้ระบุเลขประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน และระบุเลขประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโทร ศูนย์สอง หกห้าหนึ่ง หกห้าสามสี่ หรือสายด่วนพม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ครับ
ข่าวจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์โพสต์ว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการโอน สิบ สิงหาคม หกสาม เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าตามที่ได้กำหนดปฏิทินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปท.ซึ่งต่อมากรมบัญชีกลางได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่างบประมาณในบัญชีฝากคลังของอปท.บางแห่งในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไม่เพียงพอจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์รับเงินทำให้ต้องมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติม กรมบัญชีกลางใส่ใจและพร้อมดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึงจึงเร่งดำเนินการและพร้อมจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเงินความพิการอปท.ตามกำหนดเดิมในวันที่ สิบ สิงหาคม หกสาม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทั้งนี้ขอเน้นย้ำให้สธ.ตรวจสอบงบประมาณให้ครอบคลุมจำนวนผู้มีสิทธิ์และสอดคล้องกับปฏิทินการจ่ายเพื่อให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินครบถ้วนตามกำหนดเวลาโฆษกกรมบัญชีกลางกล่าว โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการในเดือนถัดไปยังคงจ่ายในวันที่สิบตามระยะเวลาเดิมทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันเวลาราชการ